เออคุณครับ พอดีผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่อะครับ
อ๋อค่ะ
แถวนี้เขากินข้าวกันที่ไหนอะครับ
แถวนี้เหรอคะ อืม เดี๋ยวไปกินด้วยกันก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวสักครู่นะคะ ค่ะ
มีแก้วส่วนตัวด้วยอะครับ
ลดโลกร้อนนะคะ เดี๋ยวไปทางนี้นะคะ
อ๋อครับ ร้านสวยนะครับ นี่เปิดมานานหรือยังอะครับ
ขอบคุณค่ะ หลายเดือนแล้วค่ะ ซื้อของเข้าร้านบ่อยจังเลยนะ สงสัยจะขายดี ซื้อมาฝาก เห็นว่ายังไม่มีแก้วกาแฟในรถ
แล้วปิดทำไมอะครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ บางทีการทำร้านคนเดียวมันเหนื่อย
ผมมีวิธีช่วยคุณนะ ปุ๋ย
พอได้แล้ว